สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะครับ ได้อ่าน Messenger จากนิรนามให้เข้ามาดูงาน ผมก็เข้ามาดู และปรากฏว่าพีคกว่านั้นอีกก็คือ เขาขับเองขุดเองแล้วก็บรรทุกเองอ่ะคนเดียวเลยอ่ะ alone มาก ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยที่เห็นแบบคนเหมือนเราอ่ะบางทีนะทำอะไรแบบคนเดียว นี่แกขับเองขุดเอง ถ่ายรูปถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปตรงนี้ครับสวยครับ พี่ทำคนเดียวเหรอ ครับครับครับ ครับนี่ออกทางนี้ครับ ไม่เป็นไรพี่นี่ผมบอกทางนี้ครับ สู้ๆนะ ดูแกทำคนเดียวแบบว่าเก่งมากอะสำหรับผมเองคือได้เข้ามาที่นี่มันก็เป็นบุญอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีเมสเสจจากนิรนามบางครั้งมาตรงแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาตรงมาดูงานในขณะที่ ที่เขาทำอะไรแบบพีคๆกันนะ คือนิรนามนี่ก็ไม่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 ใช่ว่าไม่มีตัวตนหรือใครก็ไม่รู้ ประมาณว่าเราก็แอบอ้างไม่ได้คำว่านิรนามหรือไม่ประสงค์ออกนาม แต่สำหรับฉันได้มาดูงานแบบนี้ฉันก็สบายใจแล้ว อันนี้คือเขาไม่ได้มาขโมยดินนะบอกก่อนเขาทำงานของเขา <laughs> แกก็ไม่รู้จักฉัน ฉันก็ไม่รู้จักคุณสำหรับฉัน หมดที่จะพูดแค่นี้ครับ ในเรื่องของวันนี้